กราบสวัสดีครับ พวกเราช่องพราวบางครับวันนี้เป่าเค้กรอบที่3เช้าเที่ยงเย็น ไม่รู้ว่าจะมีตอนคืนหรือเปล่า เพราะว่า FC เนี่ยทยอยมาให้ เรื่อยเรื่อยนะจ๊ะเอามาดูเค้ก
ให้พี่สิงห์ก็ได้
เค้กของพลาย บัวบาน อ่ะจากกันนี่
มีอันเดียว
อ๋อแทน FC นี่เดี๋ยว
ช้างกลับด้านหรือเปล่า
ดูก่อนนะฮะพอดีมีผู้สนับสนุนหลักนะฮะ ให้ใส่เป็นรูปช้าง
แสดงว่า
ช้างบัวบาน
บ่งบอกแล้วว่าเป็นเจ้าบัวเรา
Happy Birthday พลายบัวบานสุขสันต์วันเกิดน้องบัวนะอันนี้
บัวบาน
หัวหน้าแก๊งเรา
5 ปอนด์
5 ปอนด์
แล้วเกิดว่าข้างล่างแล้วมันดึงขึ้นมามันมี
5 ปอนด์
เงิน
มีแบงค์
อันนี้น่าจะไม่มีนะฮะ
ถ้ามีเขาจะมีเป็นตัวอะไรให้สักนิดนึงแล้วก็ดึงขึ้นใช่เขาจะมีที่ดึง
ใช่ให้ดึงให้ พร้อมหรือยัง
พร้อมยัง
พร้อมยัง
ตำรวจมา
ตำรวจมาโอ้โห
ตำรวจมา ตำรวจมางานวันเกิดพี่บัวด้วยนะ ตำรวจสงสัยว่าเขาทำอะไรกัน
มาต้อนรับตำรวจโอ้ตำรวจยกมือ bye bye นึกว่าต้อนรับเขา
ตำรวจดีใจค่ะนึกว่าเรามาต้อนรับตำรวจ
ไปเลยค่ะ
ตำรวจดีใจ
พร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วยังคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงพร้อมหรือยัง
ถ้าร้องเพลงวันเกิดนะคะร้องเพลง Happy Birthday อย่าให้พ่อดาวร้องนะ มันจะจบเร็วมันจะได้ท่อนเดียว
ให้ป้าเจี๊ยบเป่า
ตอบด้วยใจเลยครับ
งั้นพ่อดาวหุบปาก
พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลย
แม่เอาทางนี้หน้า
อ่ะ โอ้โหแต่มันเกิดให้ช้างอ่ะมันมีที่ไหน Happy birthday
เอาไหมคะ
Happy birthday
Happy
Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday
to you.
Happy birthday Happy birthday to you. รอบท้ายรอบสุดท้าย To you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday you too. เอาโอ้โห เดี๋ยว
ขอให้พี่บัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
อ๋อช็อกโกแลตเคลือบ
จะตัดแบ่งยังไงเนี่ย
ตัดแบ่งยังไง
ยืมมีดป้าวอนยืมมีดป้าวอน
มีดอยู่ในตะกร้าค่ะมีดอยู่ในตะกร้า
แบบนี้ตะกร้ามา
เดี๋ยวค่ะ รอแป๊บนึงค่ะ ไปหยิบมีดอยู่ มีดอยู่ในตะกร้า ไปหยิบอยู่ค่ะ
ได้กินยานิดนึงค่อยยังชั่ว
เห็นไหมเออนี่ไงป้าเจี๊ยบนี่มีด
เอาเดี๋ยว โอ้โห โอ้โห มิดเลย แชทเกี่ยว นี่ก็เป็นนะฮะ FC ครับเป็นเบื้องหลังเบื้องหลังเราถ่ายเบื้องหลังครับ นี่เราถ่ายเบื้องหลังครับมี FC มาร่วมงานค่อนข้างเยอะ ครับผม เอ้าควานเขียวไม่ไลฟ์สดเหรอครับ
พักผ่อนก่อนครับช่วงนี้
ฮะ
ให้น้องๆก่อน
อ๋อน้องๆโอเคเดี๋ยวจะไป ดูเบื้องหลังน้องบัวครับ อ้าวโอ้โหนี่ฮะเจ้าของวันเกิดใส่ชุดคนเดียว คนอื่นเขาไม่ใส่กัน เห่อมากฮะเห่อชุดบ่งบอกแล้วว่าเขาเห่อชุดมากๆเห่อชุดมากครับ โอ้โหเสียบัวของเรา นะฮะพวงมาลัย100,000 บาท โอ้โหนะครับแม่ยกเขาเยอะนะฮะ คำคูณเด้อบัวบาน เบิดบ่ล่ะ ได้
ทั้งวันแล้วป้าเจี๊ยบวันนี้ทั้งวันแล้วกินเค้ก
ตัดเล็กได้ไหม คำเล็กคำเล็กก็ดู โอ้ย
โอเคนะครับทุกคนสามารถเอาไปป้อนให้น้องช้างเลยนะครับ
ได้ครับผมเอาเค้กไปป้อนให้น้องช้างได้เลย โอ้ป้ายแล้วครับบัวบานโดนป้ายแล้วครับ
ช่วยกันเลยนะครับช่วยกัน
ไม่เคยกิน แซบบอแซบบอ แซบบอลูกแซบบอ
ดาวไปรอกิน
Happy Birthday สุขภาพแข็งแรงครับผมสุขภาพแข็งแรงครับ โอ้ขอตาเลยวะ บ้าเลย โอ้ท่านผู้ชม
ตัวยงมาครับ สวัสดีครับไปถ่ายรูปเขาได้เลยครับ
ท่านผู้ชมดูนะครับ บึง มัน ครับ
ไอ้ตัวไหนไพมงคลครับพี่
พายมงคลตัวใดครับ
อะไรนะ
ตัวใดพายมงคลครับ
อยู่ทางนู้นครับ
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นเหรอครับ
อ๋อโอเคอ่ะ
ไม่ได้มาเหรอครับ
บัวบานเนี่ยครับตัวแดงๆนี่ครับ
อ๋อไอ้บัวบาน
นี่บัวบานตัวแดงนี่ครับ ขออนุญาตนะฮะ
บัวบานเนี่ย
หลายเค้กอยู่ใส่เค้ก อยู่แสงมานี่
อุ้ย อียังนี่
มันเล่นเจ็บมากเลย
เสื้อแดงอ่ะ
ฮะบักเสือมัน อ๋อ อ๋อ ฮะ
ปีที่แล้วเพเลยปาดหน้าค่อย
ครับเราจะไป ทำพ่อใหญ่เลินนะฮะพ่อใหญ่เลิน <laughs> พ่อใหญ่เลินอยู่ไหนพ่อใหญ่เลิน <coughs> อ้าว ดาวไปไหนวะ โอ้โห
ทำตอนไหนทำตอนไหน
ปีนี้ผมแล้วเอาไหนผม
<laughs> โดนแล้วครับพ่อใหญ่เลินโดนแล้วครับพ่อใหญ่เลิน พ่อใหญ่เลิน หนีก่อนโอ้ยหนีก่อนเดี๋ยวบักเสือเดี๋ยวพ่อใหญ่เลินโดนแล้ว อะไร ถูกใจเหรอ เออ บักเสือ
อะไร
อย่า
ไปกล้าเพล
เออ ดูครับโอ้โห
เสียเปรียบเสียบ้างเลย
เออ ดูอ่ะไอ้นี่ไม่โดนแกล้งเขานะครับ เออ ร้อยหลังฮะ
เสือเขากลัวโดนแกล้งนะคะ
เออ ดูอ่ะผมนี่เต็มหน้าเลยนะครับ นี่เห็นไหม
มานี่ มานี่หันมานี่ก่อน
เต็มคิวเลยเนี่ย เดี๋ยวขอแต่งหล่อแป๊บนึงนะครับ
หนวดก็ติดเหรอ
ติดหนวดติดคิ้วติด เดี๋ยวตกใจเพื่อน ร้อนเลย
ยูร้อนหนูเหรอ
ร้อนโอเค
มือเปื้อน
โอ้โหเอาเช็ดมือนะเนี่ย อะไร
ต้องบาปไปเก็บของใส่ของ
บักหลาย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 
หนูทำไมกินมุมมามจังเลย เออหนูทำไมกินมูมามจังเลยลูก ลำบากเป็นไงเลย
บักหลายบักหลายบักหลาย
เป็นยังไงครับ
ตายแล้ว โอ้ โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ดีใจนะคะดูดีใจนะคะดูดีใจ ปุ้ยปุ้ยแล้ว
รถเข้ามา โอ้โหขอบคุณนะฮะ FC ทุกท่านนะครับที่มาช่วยกันครับจากงานวันเกิดน้องบัวบานนะครับ
ไปลาทันคุณ
ปีหน้าเอาใหม่ครับปีหน้าเอาใหม่
เอาใหญ่กว่านี้
ปีหน้า <laughs> รับปากไม่ได้ไอ้คนนี้
ไม่รู้ว่าจะไปตรงตรงไหน
ครับเพราะว่าช้าง ยังไม่มาเยอะครับผมทีมงานยังไม่มาเยอะ ครับพวกพี่เล็กพวกอะไรพวกพี่เล็กยังไม่มาเงี้ยครับ โอ้โห บัวบานผมไปไหน ยังไม่ได้ป้ายหน้าลูกชายเลย บัวบาน บัวบานระวังเด้อพ่อเสือผมจะไปแกล้งบักเสือนะครับ ผมจะไปแกล้งบักเสือนะท่านผู้ชม โอ้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวรอวันเกิดโมเมฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดึกใส่มึงมึงโอ้ขว้างใส่เขาอยู่นะครับขว้างใส่หน้าเขาอยู่เมื่อกี้แหมบังอาจทำผมแหม เอาไปหยอกกันแล้ว
เออหยอกกันแล้วครับ
หยอกกันแล้ว เออ
ไปเดี๋ยวถอดเสื้อผ้าแล้ว
ไปเจียวปะครับ
แบม แปลงร่าง
นะฮะขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับผม
แปลงร่างเลยเหรอ
ขอบพระคุณไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่
ครับ
ร่วมอวยพรงานวันเกิดน้องบานรอบ3นะฮะอันนี้เป็นรอบสุดท้าย
รอบ final
รอบ final นะฮะรอบสุดท้ายแล้ว ครับขอบคุณช้างที่มาร่วมงานนะฮะอย่างคับคั่งครับประมาณ
มีรอบ final ด้วยเหรอ
รอบไหนรอบนี้
เอาไม่เค้กเป่าวันเกิดเป่าอยู่ 3-4 รอบนะครับ
เป่าเยอะเหลือเกินขอบคุณช้างนะครับจำนวน200 เชือก
200 เชือก
ที่มาร่วมงานวันเกิดนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปยังชาวช้างที่มายังงานช้างนะครับสามารถมารับสับปะรดนะครับสับปะรดแล้วก็ผลไม้ฟรีนะครับอยู่ที่นี่เต็มเลยนะประชาสัมพันธ์ไปถึงพวกท่านทุกคนด้วยนะครับมารับได้เลยครับเหลือเต็มเลยครับผม หยัง
จับไว้จับมือไว้ โอเคครับผมก็จบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ